Jihoo Vlog EP ห้า นี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวเกาหลีแบบใหม่เป็นแนวแบบล้ำๆ แต่มันไม่ใช่ล้ำอย่างเดียว เพราะว่ามีการผสมผสานวัฒนธรรมอยู่ในนั้นด้วย และที่สำคัญคือเรามีกิจกรรมแจกของรางวัลด้วยนะสำหรับใครที่ดูคลิปจนจบนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ากิจกรรมคืออะไรนั้น ติดตามรับชมได้ใน Diary of Jang Jihoo Vlog ฤดูหนาว และขณะนี้เราก็อยู่ที่สถานีจงกัก วันนี้เราจะมาทำอะไรที่สถานีจงกัก เราจะพาทุกคนไปเยือนที่สถานที่ที่นักท่องเที่ยวคนควรจะต้องไปอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งนะคะ หรือใครที่ไม่เคยมาเกาหลีเลยเนี่ยควรจะต้องไปเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือ KTO หรือว่า Korea Tourism Organization นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มเดินทางจากสถานีจงกักออกที่ทางออกที่ห้านะคะ แล้วก็เดินตามแผนที่ไปก็จะเจอกับอาคารของ KTO เลยนั่นเอง ไปไปกันเลยค่ะ ว่าแล้วนะฮะ ก็ออกไปที่ทางออกที่ห้า แปะที่มันนี่ลงไปป้าบ เอ ออกมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินมุ่งหน้าไปที่ทางออกที่ห้านะคะ ของสถานีจงกะ เพื่อที่จะไป Korea Tourism Organization กันค่ะทุกคน สถานีนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรให้เดินใต้สถานีสักเท่าไหร่ แล้วก็บางร้านก็แบบปิดๆไปแล้วด้วยเหมือนกันนะ ก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ กับทางออกที่ห้าที่เห็น เล็กๆอยู่ข้างล่างนี่หิมะหรือหินอ่ะทายกันเข้ามา ปนๆกันนะทั้งหิมะทั้งหิน เพราะว่าขึ้นมาเราก็ยังเจอหิมะอยู่ ลบหกองศา พอเราออกจากทางออกที่ห้ามานะ เราก็เดินตรงมาฝั่งขวามือเราเนี่ยจะเป็น Bank of China แต่ว่าเรายังไม่เลี้ยวค่ะ หนาว โอ้ยลมแรง เราต้องเดินข้ามถนนไปคือง่ายๆก็คือเดินข้ามคลองชองเกชอนเนาะข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะ เราก็จะเจอกับ KTO อยู่ทางซ้ายมือของเรา ตอนนี้ก็คือหนาวมาก โอ้ ข้างล่างนี้มีร้านขายหนังสือด้วยค่ะ มุนโก มุนโกก็ขายเครื่องเขียนขายหนังสือขายอะไรพวกนี้ มีมูจิด้วยก่อนหน้านี้ยังไม่เคยเห็นมีมูจิมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องข้ามตรงนี้ไปนะคะ KTO ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่แถวนู้น อยู่ใกล้คลอง โอ้โห มือเย็นไปหมดแล้ว ไม่ไหว หนาว ตอนนี้กำลังข้ามถนนนะคะ ในระหว่างที่ข้ามถนนเนี่ยก็เหลือบไปเห็นคลองชองเกชอนที่ตอนนี้เขาก็มีการตกแต่งประดับประดาไปที่เรียบร้อยแล้วคาดว่าตอนกลางคืนน่ะแสงไฟมันน่าจะสวยกว่านี้มากเลยแหละ แต่ว่านี่ก็เบื้องต้นนะ มองไปสุดนู่นจะเห็นมีต้นคริสต์มาสอยู่นะ ตรงนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของชองเกชอน และทางขวามือก็จะมีกับเรียกว่าเป็นจัตุรัสควางฮามุน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพระราชวังคยองบกนั่นเองจ้ะ ที่เราเห็นขาวๆอยู่นี้ก็คือ หิมะซึ่งเป็นผลพวงจาก การที่หิมะตกหนักเมื่อวานจนถึงตีสองเช้ามาก็คือหิมะยังเกาะอยู่ ทุกที่เลย ถึงแม้ว่าแดดจะเริ่มออกแล้วก็ตามแต่แดดมันก็ยังไม่สามารถมาช่วยละลายได้ <laughs> คือมันเยอะมากจริงๆ และตอนนี้ก็หนาวมากๆด้วย แล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้า Korea Tourism Organization เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยเลย จุดสังเกตก็คือเดินมาเนี่ยเราจะเห็นจอดิจิตอลอยู่ข้างหน้า แล้วก็อันนี้คือพวกจอดิจิตอลต่างๆเนาะที่มันแสดงถึงความเป็นแบบเอกลักษณ์ของเกาหลีอ่ะ แล้วก็จุดที่จะพามาดูวันนี้มันมีการปรับปรุงใหม่ เรียกว่ามันมีทำเพิ่มมาใหม่ เป็นสิ่งที่เรียกว่า HiKR Ground นะคะ อ่านถูกหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าเขาอ่านแบบนี้ไหมนะคะ แต่เวลาเขียนเนี่ยมันเขียนเป็น H I แล้วก็ K R ตัวใหญ่ มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในดีกว่า ไปตะลุยกันเลยดีกว่า อันนี้ก็คือเป็น wall ก็ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้นห้าก่อนเลยนะคะ เวลาเดินเนี่ยเราก็จะชอบเดินจากชั้นบนก่อน แล้วก็ไล่ลงไปชั้นล่างๆ ซึ่งถ้าเราขึ้นมาเราก็จะเจอกับนี่เอกสารแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเต็มไปหมดเลย สามารถหยิบไปศึกษาเพิ่มเติมได้ เขาก็จะมีข้อมูลแบบหลากหลายเมืองเลย ไม่ได้มีแค่ในโซลอย่างเดียวนะคะ มีแบบทุกๆที่จังหวัดอื่นๆด้วย เราก็มาหยิบจากตรงนี้ได้เลย และนี่ก็คือพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรานะคะ คุณชาเอินอู ที่เป็น Ambassador ของ Visit Korea ปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ แล้วเขาก็เคยมีไปอีเวนท์ที่ไทยแล้วด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ลงมาที่ชั้นสี่นะคะก็เจอโซนคล้ายๆแบบเป็นเกม League of Legends Champion Korea นะคะ ก็คือเป็นสตูดิโอ ด้วย จริงๆ น่าจะมีแบบที่ให้ถ่ายรูปด้วย และนี่ก็คือชั้นสามนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นชั้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกมสตูดิโอแล้วก็ Experience ต่างๆ เช่นเดียวกัน มีชื่อชั้นว่า Pocket Lounge นะคะ เขาก็จะมีการแบบจำลองฉากต่างๆ ให้ถ่ายรูปอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นใน Subway อย่างเงี้ย แสงแสง อ่า แล้วก็มีโซนอื่นๆอีกอยู่ในนู้น ก็คือตรงนี้เนี่ยสามารถแบบเข้าไปถ่ายรูปได้ นี่มี playlist เพลงอยู่ แล้วก็ปรับแสงสีได้ มองเข้าไปก็จะเห็นเป็นเอ่อสีสีแบบนี้ นี่คือ K-pop Ground โอ้ Spaceship และทั้งหมดนี้ก็คือความสนุกสนานนะคะ ซึ่งก็มาในธีมของคนที่ชอบเล่นเกมเนาะ ถ้าใครที่เป็นแบบสาวกเกม เป็นนักเล่นเกมนะคะ e-sport ก็สามารถมาแวะเที่ยวที่นี่ได้ แต่ว่าที่ชั้น ห้า ของเขาอะก็ยังไม่ทิ้งในเรื่องของการแนะนำการท่องเที่ยวแบบทั่วๆไปก็สามารถขึ้นไปได้ จริงๆข้างบนมีเวิร์กช็อปด้วย แต่ว่าไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้นั่งทำเวิร์กช็อปกับเขาค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่นี่เลยนะคะ ที่ KTO นะคะ อันนี้ก็คือประดับแค่นี้นะคะ มาผิดที่แน่ๆ คลองชองเกชอนมันยาวมีหลายข้างเนาะ แต่อันนี้มันคือแบบเป็นจุดเริ่มต้นของ มันอยู่ตรงสถานีควางฮามุนเนี่ย เออแต่อันนี้ก็น่ารักดีนะกรุกกริก สดใจ อ่า นี่เขาปิดร้านไว้อาจจะทำอะไร something นะ แล้วก็น้องก้นหอยตรงนั้นนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคลองชองเกชอนเนี่ยเราก็สามารถมาจากทางสถานีควางฮามุนทางออกหมายเลขห้าได้ และจากทางออกห้านี้นะมองไปก็จะเห็นกับ จัตุรัสควางฮวามุนนะคะ ที่มีรูปปั้นอยู่แล้วก็พระเจ้าเซจงอยู่นั่นนะคะ ทางหลังนู้นก็เป็นชองบกกุง และภูเขา นี่จากทางออกห้าก็สามารถข้ามไปได้เหมือนกัน แล้วก็จริงๆเนี่ยทิ้งท้ายอีกนิดนึงว่าสิ่งที่เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบาย และไม่ต้องสับสนไม่ต้องงงก็คือแอปพลิเคชันนะคะ อย่างของเราเนี่ยเราชอบใช้ Kakao อย่างเวลาถ้าเกิดไปแบบรถไฟใต้ดินอะไรเงี้ยเราก็จะโหลดแอปที่ชื่อว่า Kakao Metro เอามาไว้ศึกษาดูว่าสถานีไหนมันเชื่อมต่อกับอะไรบ้าง แล้วก็ดูคู่กันไปกับ Kakao Map เพื่อดูว่าออกทางออกไหนแล้วมันจะใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวที่เราอยากจะไปมากที่สุดเนาะใช้ประกอบกันนะคู่กันเพราะว่าที่นี่เนี่ย Google Map มันไม่ค่อยตรงแต่ถามว่าเปิดดูได้ไหมก็เปิดดูได้เหมือนกันเอาไว้ดูรีวิวอะไรแบบเนี้ยก็ได้ และตอนนี้เราก็มาถึงสถานี Dongdaemun Design Plaza Station นะคะ เป็นสถานีที่มีจุดเปลี่ยนหลายสายมากๆ ทั้งสาย สอง สายสีเขียว สายสี่ สายสีฟ้า แล้วก็สาย ห้า สายสีม่วง ซึ่งเรามาจากสายสีม่วงค่ะ คำเตือนนะคะ ถ้าเจอลิฟต์ขึ้นลิฟต์เลย <laughs> อย่าเดินขึ้น เพราะว่าเมื่อกี้เดินขึ้นนะก็คือสายห้าเนี่ยสายสีม่วงอ่ะมันจะอยู่ชั้นล่างสุดก็คือชั้นใต้ดินชั้นห้า เราขึ้นจาก บี ห้า มาตอนนี้ขึ้นมา บี สอง ก็คือเหนื่อยมาก ทั้งเดินขึ้น มีบันไดเลื่อนบ้าง แต่ก็เดินเยอะนะคะ ฉะนั้นใครไม่ไหวเนี่ยรอลิฟต์ไปเลยดีกว่า และที่ที่เรากำลังจะไปนี้นะคะก็คือ DDP ค่ะ Dongdaemun Design Plaza ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีขนาดใหญ่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมากๆ แล้วก็ข้างในเนี่ยมันก็จะมีเหมือนแบบจัดงานนิทรรศการบ้าง มีมาขายของบ้างอะไรบ้าง มาอัปเดตหน่อยว่าตอนนี้เขากำลังมีงานอะไรกันอยู่ แล้วคิดว่ามันน่าจะดีเพราะว่าเป็นช่วงใกล้ๆคริสต์มาสพอดีเลย พูดยังไม่ทันขาดคำนะฮะ ทางออกที่หนึ่งที่เรากำลังจะต้องไปนั้น ยังไม่หมดอีกเหรอบันไดเนี่ย <laughs> แต่พอเราขึ้นมาแล้วปุ๊บก็จะเจอกับนี่นะคะ กลมๆอะไรก็ไม่รู้ที่บอกทางไปชานชาลาของสถานีสายต่างๆ มองไปอีกทางนึงปุ๊บทางออกที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือทางที่จะเชื่อมเข้าสู่ DDP ได้นั่นเอง ซึ่ง DDP มันเป็นอะไรที่เป็นแบบ outdoor คืออยู่กลางแจ้งนะ เพราะฉะนั้นในวันที่อากาศหนาวขนาดนี้ ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีๆ เพราะว่ามันหนาวมากอ่ะไปว่าแล้วก็ไปกันเลย ไปกันเลยอ่า ที่พื้นเขาก็จะมีบอกนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนบ้าง เพราะว่าเขาจะมีที่เป็นโซน อันนี้คือโซน market เนาะ อันนี้คือโซนที่เป็น Art Hall เอ หนึ่ง นะคะ มีโซน museum นะคะ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็มีโซนดีไซน์นะคะ design lab ก็คือ ดี หนึ่ง เนาะ ซึ่งจริงๆ สถานี DDP อ่ะ เราเคยทำรีวิวไปแล้ว ในรายการที่ชื่อว่า Next Station ช้างชีฮูนะคะ เพื่อรีวิวให้ทุกคนรู้ว่าเดินทางมาที่สถานี Dongdaemun Design Plaza แห่งเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างนะ แล้วก็เคยพาเดินแล้วนิดหน่อย แต่วันนี้มาตอนช่วงแบบบรรยากาศแบบมันกำลังเย็นๆ และอากาศก็เย็นด้วยเนาะ ก็จะให้ดู feel ที่มันแตกต่างกันไปนะคะ เพราะว่าจริงๆทงแดมุนเนี่ยมันมาสองเวลา มันจะดี มาตอนเช้าๆก็เอออลังการละ แต่พอมาตอนเย็นๆแบบเนี้ย มันก็จะยิ่งสวยไปอีกแบบ มันเหมือนอวกาศอะดูสิทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาอยู่ในบริเวณของ DDP อันหนาวเย็น แล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะกำลังเตรียมการอะไรบางอย่างอะเหมือนจะมีงาน แล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นจุดศูนย์กลางที่เราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะไปที่ไหน มันจะมีโซน market เนาะ มีโซนที่เป็น design lab แล้วก็เป็น museum เราจะพาทุกคนไปดูโซน design lab กันก่อนดีกว่าว่าช่วงนี้เนี่ยเขามีอะไรมาโชว์ให้เราดูกันอยู่บ้าง ไปจ้ะ เออ อันเนี้ยน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นของคนไทยทำ เพราะว่าชื่อแบรนด์มันคือตุ๊กตาแฮะพวงกุญแจนี้ก็คือน่ารักมาก เป็นแบบป้ายพร้อมกับหมายเลขสถานี มองผ่านๆก็คือนึกว่าหิน แต่อันนี้คือเป็นสบู่ อันนี้ก็คือ DDP ยามค่ำคืนนะคะทุกคนมองออกไปข้างนอกอ่ะ ก็จะเห็นห้างมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างอันนี้คือ Hello เอ พี เอ็ม นะคะ แล้วก็มี Miliole อยู่ข้างๆ มี Hyundai มี Good Morning City นะคะ แล้วก็จริงๆตรงนู้นเนี่ยก็จะมีห้าง Lotte Fit In อีกนะคะ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เนาะ ก็ตึกที่มีเขียนว่า Spark Plus นั่นแหละค่ะ คือเรียกว่ารายล้อมไปด้วยห้างเลย แต่ว่าสถาปัตยกรรมของที่นี่เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะ สวยงามมาก ตอนกลางคืนก็แบบเป็น feel อีกแบบหนึ่ง ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น DDP Market นะคะ ซึ่งมันก็เป็นแหล่งรวมพวกร้านค้าต่างๆแหละ ร้านอาหารมี จี เอส ยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย แวะเข้าไปดูหน่อยหนึ่งได้ปะ เข้ามาปุ๊บก็คือ โอ้ หายไปไหนหมดเลยร้านนะคะ เอ้ยก่อนหน้านี้มันเคยมีเยอะกว่านี้นะ อ่าโอเค พวกร้านอาหารอะไรพวกนี้ยังอยู่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวใส่น่าจะมีแบบเป็น pop up store ขายของกันในธีมคริสต์มาสค่ะก็เข้ามาหลบหนาวในนี้ได้นะแล้วก็นี่ก็เป็นที่ที่รวมร้านอาหารนะคะ ก็เคยมานั่งกินต๊อกแถวนี้เหมือนกัน ใช้ได้อยู่ อ่า เราก็เริ่มเจอโซนที่เขาแบบประดับไฟใดๆและ คือตอนนี้เรากำลังพยายามไขปริศนาหาคำตอบว่า ไอ้แสงที่เขาฉายอยู่ข้างบนเนี่ย มันเป็นตัวย่อของอะไรอ่ะ มันเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ปกติมันไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้คือมันฉายออกมาเป็นแสงนะ เพราะว่าปกติมันจะเป็นสีเทาธรรมดาธรรมดา อะไรนี่ อาจจะเหมือนแบบแค่เอาตัวอักษรมาเรียงกันเฉยๆหรือเปล่าเนี่ย จากที่ดู ดูอาจจะยังไม่ได้มี meaning อะไรอ่ะ แต่ว่ามันเยอะมาก เรากำลังพาทุกคนเดินขึ้นมาบน DDP นะคะ คือจริงๆ DDP ชั้นพื้นอ่ะมันคือชั้นใต้ดินละไม่ใช่ชั้นเดียวกันกับถนน พอเดินขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นชั้นเดียวกันกับถนน เราก็จะเห็นสถาปัตยกรรมที่อยู่ด้านนอก ทางออกด้านนู้นก็เป็นทางที่ต่อไปที่ถนนใหญ่ที่มีห้างเยอะๆนะคะ แล้วก็ นี่ เออเขาก็มีแบบตกตรงตกแต่งอะไรหน่อย แต่ว่าวันนี้คือปิดเงียบมากเลยอะเฮลโหล ปกติคนมันจะเยอะกว่านี้นะ และนี่ก็คือบริเวณด้านนอกของตัว DDP ในยามค่ำคืนกับอากาศลบแปดองศา แล้วเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้านี้ก็จะเป็นถนนใหญ่แล้วค่ะ ที่มีห้างต่างๆนานามากมาย ก็ดูเหมือนว่าวันนี้เขาน่าจะมีการปิดปรับปรุงอะไรบางอย่างแหละ เพราะว่าเราแอบส่องเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย ส่องผ่านรูเข้าไปปึ๊บก็คือเหมือนแบบร้านมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ก่อนหน้านี้มันจะมีเยอะๆๆๆอาจจะปิดแล้วหรือเปล่า แต่เวลาปิดทำการมันสองทุ่มเองอ่ะ ก็กลายเป็นว่าวันนี้เลยได้แค่มาดูโซนด้านนอก แต่มันก็จะยังมีบางส่วนที่ยังเปิดให้เราเข้าไปดูอะไรได้อีกนิดหน่อยอะแต่ว่ามันน้อยลงกว่าเดิมมากๆที่เคยมาอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูก็จะเป็นร้านๆแยกกันไป แต่ว่าโซนเนี้ยโซนแบบตรงกลางอะก็ปิดไปแล้ว น้อยลงไปเยอะเลยทุกคน นี่นะคะที่ที่มันเป็น DDP Design Store นะ ไม่มีอะไรเลยอะตอนเนี้ยเหงาเหงาอะปกติมันมีเยอะแยะอะ และนี่ก็คือบรรยากาศ DDP ตอนกลางคืน เปลี่ยนลายอีกแล้วนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากจะไป DDP อ่ะ มองมาจากฝั่งห้าง Good Morning City เนี่ย ไม่ต้องข้ามข้างบนก็ได้นะ คือในวันที่มันหนาวมากๆอ่ะเขาจะมีทางเชื่อมอยู่ตรงนี้ ลงไปเชื่อมด้านล่างได้เลย เดินลงไปได้เลยนะคะ มันก็จะวนผ่านใต้ดินลงไปแล้วก็ไปขึ้นที่ฝั่งนู้น และคลิปนี้นะคะเรามีกิจกรรมพิเศษมาให้กับผู้ที่ติดตาม Diary of Jang Jihoo กันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่เนาะเนื่องจากตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานี DDP นะคะแล้วก็มาเดินเที่ยวที่ Dongdaemun Design Plaza ค่ะ แต่เราอยากจะถามทุกคนว่าสำหรับแฟนคลับของช่องเราที่เคยดูรายการ Next Station Jang Jihoo นะคะเราได้พาไปรีวิวสถานีรถไฟมามากมายหลายสถานีเลย และกำลังจะมีสถานีอื่นๆในอนาคตอีก เราอยากจะถามคำถามแบบง่ายๆเลยค่ะสำหรับกิจกรรมนี้คือ คุณชอบสถานีไหนมากที่สุดในประเทศเกาหลีใต้นะคะ แล้วถ้าเกิดได้ดูคลิปของช่องเราแล้วเนี่ยอยากรู้เหตุผลหน่อยว่าชอบรายการ Next Station จางจีฮูเพราะอะไรนะคะ คนที่ตอบคำถามได้โดนใจมากที่สุดนะคะ เราจะมีพวงกุญแจสถานีให้ให้คุณได้เลือกเลยนะคะ ว่าอยากได้สถานีไหนไปนะคะ วิธีการตัดสินง่ายมากเลยขอแค่คุณกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ตอบคำถามที่เราถามไปในตอนต้นนะทำครบถ้วนถูกต้องตามนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านคอมเมนต์ไหนโดนใจนะคะ เราก็จะประกาศรางวัลให้และให้ติดต่อมาทาง inbox ของ Diary of Jang Jihoo ค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิปอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็มีของมาแจกอีกเหมือนกันต้องห้ามพลาดเลยนะคะ ดูเราทุกๆคลิปเลยนะจ๊ะ ก็โดยสรุปนะคะ ตอนนี้ DDP เหลือไม่กี่โซนเท่านั้นเองให้เข้าไปได้นะคะโซน museum เราก็ไม่ได้ไป แล้วก็โซนที่มันเป็นแบบ design lab ที่มีร้านอะไรเงี้ย พอมาเดินเดินดูสรุปก็คือ ร้านก็ไม่ค่อยเหลือแล้วนะคะ ยังไม่รู้สาเหตุว่าคืออะไร เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อนว่าหรือเรามาในวันที่เขาปิดหรือเปล่า จริงๆแล้วเขามี แต่เท่าที่ดูอ่ะมันก็คือแบบไม่มี setting ไม่มีอะไรอยู่เลย มันเหมือนไม่ได้ปิดแต่มันเหมือนไม่มีแล้วอ่ะ อาจจะแบบกำลังปรับปรุงเตรียมเวอร์ชั่นใหม่อยู่ไหมอย่างนี้เราอาจจะมาผิดจังหวะไปหน่อย แต่อย่างน้อยในบริเวณด้านนอกเนี่ยก็ยังสวยงามอยู่ค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นครั้งที่สองที่ได้มาในช่วงตอนกลางคืน ได้มาเห็นบรรยากาศรอบๆ ก็ดีมากแต่หนาวมากๆเลยนะคะ ยังไงเราจะไปที่ไหนกันต่อเนี่ยก็รอติดตามชมได้ในคลิปหน้ากันเลยค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปจินจิบ้างเนี่ยก็คือ Good Morning City นะคะ ฝั่งนู้นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะต้องข้ามถนนไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำสิ่งนี้กันค่ะ